สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาทดสอบ เอานำลูก Bb gun ลูกกระสุน Bb gun กลมๆนะครับ ผมได้เอามาทดสอบใส่ในปลอกกระสุนลูกซองจริง เดี๋ยวผมจะทดสอบยิงในระยะประมาณ 20 เมตรนะครับ ว่ากลุ่มกระสุนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปืนที่ใช้ก็เป็นปืน Benelli M2 SP ลำกล้อง 24 นิ้วโช้คเบอร์ที่ 5 cylinder choke นะครับ เรามาดูกันเลยครับ เนี่ยนะครับ ยิงใส่เป้า IPSC ระยะประมาณ 20 เมตรนะครับ ไม่คัดบอกด้วย โอเค ปืนเคลียร์นะครับ ผลก็จะประมาณนี้นะครับ มีที่เข้าอยู่ไม่เยอะนะครับ ประมาณ 20 เมตร ก็ ที่ทดสอบยิงเมื่อกี้ก็แรง recoil ค่อนข้างจะต่ำมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมซ้ำดีกว่านะครับ เป็นครั้งที่ 2 ก็จะใช้ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ ดูว่า ผลมันจะเกาะกลุ่มดีกว่าเดิมไหมเราไปดูเลยนะครับ ระยะนี้ก็ 10 เมตรโดยประมาณนะครับ ก็ลูก Bb gun ในปลอกลูกซองจริงเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันเลยครับ ผลที่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหมอนรองกระสุน ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ดีขึ้นนะครับ กลุ่มกระสุน แต่แรง recoil ก็ต่ำมากๆเลย จนทำให้ ไม่สามารถคัดบอกได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ